ออดออดออดลงมาล้างจานแน่ เด้อเร็วๆแน่มันค่ำแล้วเด้อ
ออดออดออดมาล้างจานเร็วมันค่ำแล้ว
ได้ครับ แม่เดี๋ยวผมจัดการให้ไวครับ
ที่ว่าฮิปฮอปต้องอยู่ในเมืองใหญ่แต่ผมแบก beat ลงทุ่งนาให้มันดังไปสยีนหลวมโชว์เงินแกว่งไกเดินผ่านบ้านไม้ไก่คันรับจังหวะไฟเสียงกองกับซอพลิ้วผ่านภูเขาชาวบ้านยิ้มตาม
แต่งตัวฮิปฮอปหน่อยนะ เบสดังสะเทือนหลังควายเดินช้าเส้นทางดินแดงฝุ่นฟุ้งหน้า beat นี้บ้านๆแต่ใจมันใหญ่มากเด็กๆวิ่งตามตะโกนว่าพี่แรปให้ฟังหน่อยครับฉันเดินผ่านหน้าเสียงจักจั่นกับไก่เอาเรื่องราวบ้านนอกใส่ร้อยใน
เสียงกลองดังลั่นจาก boombox ข้างทางลมทุ่งนาดังสู้เสียงแรปผมพาไปทุกซอยทุกทางบ้านไม้เก่าเสียงไก่คันเช้าแบบเก่าศูนย์เก่าเก่ายังมันเด็กน้อยยกมือสับไห้ไฟ
เอ้พี่น้องฟังแน่เด้อ beat ที่มาละเด้อฮิปฮอปบ้านเฮาเสียงหมอลำพาเด่นไก่ดนตรีคันนี้มีแขนกับ beat กองไผ่กับฝั่งได้ใส่ผ้าขาวมาผูกเอวเดินเท่าเปล่ากับแม่นเท่บ้านทุ่งเขียวข้าวเหนียว
ต้องรวยกับมวนได้เด้อฟังได้เด้อพี่น้อง beat ตึกตักกับเสียงแคนหันละมันแถวบ้านเฮาอากาศดีลมเย็นชำเดิมลูกหลานยืนเต้นหน้าบ้านอย่างเปลือกตาหน้าคือแสงเพลิงฮักกันไว้คือเก่าหุบเหตุจังหวัด